สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่น โดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมดับ10ล่าง สูตรที่7นะครับเป็นดับ10ล่างสูตรที่7หลักร้อยครั้งที่3 10ครั้งที่3บวกด้วย7คงที่หลักร้อยครั้งที่3 10ครั้งที่3บวกด้วย7คงที่หลักร้อยครั้งที่3 10ครั้งที่3บวกด้วย7คงที่นะครับผมแนวทางย้อนหลังนะครับวันที่1เมษายน64รวมทั้งหมด11งวดด้วยกันนะครับนะมาเริ่มกันเลยนะครับ9เป็นเลขดับนะครับหลัก10เป็นเลข0นะครับ1เมษายน16เมษายน9เลขดับหลัก10เป็นเลข5 2พฤษภา8เป็นเลขดับ1เป็นหลัก10นะครับผม16พฤษภา0เลขดับหลัก10เป็นเลข1นะครับ1มิถุนายนนะครับ6เป็นเลขดับหลัก10เป็นเลข4 16มิถุนา3เลขดับหลัก10เป็นเลข1 1กรกฎาคม5เลขดับหลัก10เป็นเลข2วันที่16กรกฎาคม3เลขดับหลัก10เป็นเลข7 1สิงหา2เลขดับหลัก10เป็นเลข6 16สิงหา7เลขดับหลัก10เป็นเลข2นะครับ1กันยาหลัก10เลขดับเป็นเลข4หลักดิบ หลัก10เป็นเลข7นะครับ4ดับนะครับผม วันที่16กันยานะครับผมนะอย่างที่บอกนะครับร้อยครั้งที่3 10ครั้งที่3บวกด้วย7นะครับ4 5เป็น9บวก7เป็น16นะครับผมนะได้6เป็นเลขดับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ